พวกครูกูไป
เฮ้ย ไอ้เวรเนี่ยวาร์ปไปนู่นเฉยเลย เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไร
วะเนี่ยทำไมมันวาร์ปไปวาร์ปมาอยู่เนี่ยโอ้โหอย่างง
เฮ้ย วาร์ปมาตีศพอีกกู
รู้ไหม มึงรู้ไหมเปรม
ไม่กลัว
ฮัลโหล อยู่มั้ยเนี่ย
ครับผม
เอาไงเล่นน้ำตาลเนี่ย พร้อมยังพร้อมยัง
มันจะเล่นตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่ ลงรถเลย ไม่อยู่เหรอโอ้โห
ใช่ครับ
งานเราพี่ คุณครูนี่แม่งก็งานแก้เยอะชิบหาย อาจารย์วี
ไปเด้ไปเด้ไปเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวอ๋อกลัวเปิด
ไปกลัวที่ไหนอ่ะ แอบหลังป้ายกันถือหลังป้ายก่อนถือ ถือวุธหลังป้าย ยืนเลย จานยืนรอเลย โอ้โหทำไมหน่วงงั้นวะน่ะ โอ้โหยัง ยังหน่วงอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยใจเย็นหมอ โดนไปด้วยเลย หมอครับ
ได้เหรอหมื่นหนึ่งเลยเหรอไม่แพงยังวะ เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวรอมันออกมาก่อนค่อยควักแล้วกันถ้าเกิดอย่างนั้น ไปตีติดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะฮะ ไปเอาไอ้เอาไอ้หลามมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ลองไหมอ่ะ
ฮะ
ลองไหมอ่ะ
ไปเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เอามาคืออะไร
ไปตีติดตั้งแต่เมื่อไหร่
ตีติดตั้งนานแล้วคุณ
ใช่เหรอ
ใช่
เล่นกับใครน่ะ
อ้าวตีแล้วเหรอ
ไม่เล่นกับน้ำตาลทวิตดิบอกว่าน้ำตาลแล้วหน้ากระดาษ
ไม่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 นั่นมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
น้องไปวิ่งล่อให้ไหม
ไปบอกไปพูดมาเลยพูดบอกเลยว่ามาลงมามาตีดิอยากนอนโรงพยาบาลว่ะอะไรแบบเนี้ยอยู่แบบนี้ไม่
มันกำลังจะมาตอนนึง
รถกระบะคันสีเหลืองอะ
โอ้โหโทรศัพท์ยังดีเลย
ฮัลโหลอันนี้ใครเนี่ย
เอาเอาเอานี่มันอยู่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 นี่
เอาใช่เหรอ
โอ้แม่งขึ้นรถไปแล้ว เอาเอาวะมันลงแล้ว
อ้าวลงไม่ได้
อื้อเฮ้ยหาย อื้อ อื้อ
แตกอะไม่เบสไม่เบส
โอ้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อื้อ
ตีหน่อยตีหน่อย
อุ้ย
ไปงั้น
เหลือตัวเหลือตัวโอ้โหวาบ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 
โอ้โห
อุ้ยโดนอะไรวะ
แป๊บนึงโอ้โหอุ้ยทำไมมันอะไรวะเนี่ย
แตก
โคตรดีเลย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
มันมาอีกแล้ว
ตีตาตีไม่ตายสักทีเลยเนี่ยพี่แตกหนึ่งแล้วเหรอ
damage มันดี
โอ้ย วาบจังวะ
ไอ้เหี้ยไปไก่พวกหู
เฮ้ยไอ้เวรไอ้วาร์ปไปนู่นเฉยเลยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
damage
อะไรวะเนี่ยทำไมมัน warp ไป warp มาอยู่เนี่ยโอ้โหอย่างง
เฮ้ย
คน
warp มาตีศพอีกกู
รู้ไหมมึงรู้ไหมเปรมไทยวูบมาที่ที่
warp ชิบหายเลย
ตีนับร้อยตีนับร้อยยี่สิบทีแต่ไม่
มันวิบวับวิบวับว่ะ
ใช่
โคตร warp เลย
กระโดดดิกระโดดดิพี่พอกระโดดดิถ้าเหลือเขาถ้าเขาเหลือคนเดียวอย่างเงี้ยเราเข้าสองคนพอไม่งั้นตัดกันเองหมดแหละ
เอาไม่
ติดยาแน่ติดยาแน่
ทำไมไม่หนุกอ่ะหนุกดีออกไม่เขาไม่
ฮะเสียงหายคุณหมอเสียงเบามาก